สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่อง Kaemsai Channel นะคะ วันนี้นะคะแก้มนะคะจะมาทำก่อนนอนแก้มทำอะไรบ้างนะคะ แก้มนะคะได้ห่างหายจากการลงคลิปใน YouTube นะคะ ไปสองสัปดาห์เต็มเลยนะคะ ก็เพราะว่าแก้มนะคะไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้วจริงๆ วันนี้นะคะกลับมาพร้อมกับคลิปก่อนนอนแก้มทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าแก้มเนี่ยอยากทำคลิปอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยก็ คือแก้มตัดผมสั้นแล้วนะคะ ก็เลยเวลาอาบน้ำก็ต้องมัดผมแบบนี้นะคะ ก็คืออายคนมากนะคะ แต่ว่าอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นอะไร ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาดูแก้มก่อนนอนแก้มทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าแก้มทำอะไรบ้างไปดูกันเลย โอเคนะคะ อย่างแรกนะคะ แก้มก็คือจะอาบน้ำนะคะ เพราะตอนนี้อยู่ในห้องน้ำแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็อาบน้ำกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
And cruel when we could have all this. In the drive-through, order my food. Let's stay up all night. Let's pretend we're alright. In the drive-through.
โอเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะแก้มนะคะจะใส่ชุดนี้นะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะเป็นชุดที่แก้มนะคะ ชอบใส่มากเพราะมันใส่สบายนะคะ แล้วเวลาใส่นอนเนี่ยมันก็จะนุ่มนิ่มกับตัวด้วยเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก่อนละกันปิดไฟห้องน้ำปิดประตูด้วยกลัว หนึ่งสองสาม สปอยก่อนนะจ๊ะไม่เนียนจ้ะ
มาแล้วนะคะกับชุดนี้โอ้โห นะคะ ก็ต่อก่อนนอนเนี่ยแก้มจะไม่ค่อยทำอะไรมากเนาะ เพราะว่ามันจะนอนแล้วแก้มก็แค่อาบน้ำนะคะ แล้วก็ เก็บของให้เรียบร้อย เรียบร้อยมาก เรียบร้อยสุดๆ เรียบร้อยตรงไหน นะคะ ก็อยากจะบอกก่อนนะ ว่าคลิปนี้มาเป็นคลิปสั้นๆเนาะเนื่องด้วยแก้มไม่ลงคลิปนานแล้วก็กลัวผู้ติดตามจะหายนะคะ ก็เลยมาลงคลิปเป็นคลิปสั้นๆก่อนละกัน ตอนนี้คือแม่เข้านอนแล้วนะคะ แม่ยังไม่นอนหรอกคือแม่อยู่ในห้องนะคะ ก็จะปิดไฟหมดแล้ว ก็เหลือแต่เรา เพราะว่าเราอยู่กับแม่สองคนนะคะ พ่ออยู่สุราษฎร์ นี่ นี่นะคะ บ้านก็จะรกๆหน่อย นี่ เราก็จะต้องเก็บของไว้แบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หลังบ้านของเรานะคะ นี่ นี่เราจะปิดไฟตรงนี้นะแต่ว่าเรายังไม่ปิดไฟก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเราก็ออกมาอีก เราจะต้องไปนวดแม่ก่อนนะคะทุกคน มืดมาก
ถูกลายนั้นมาจากตลาดศาลเจ้าทั้งนั้นเลย
นี่เพิ่งทำการบ้านเสร็จนะคะ ก็จะเก็บของก่อน เพิ่งทำการบ้านเสร็จนะ ก็จะมีการบ้านวิชาสังคมนะคะ กับภาษาไทยเนาะ ก็จะมีแค่นี้ การบ้านอันนี้เป็นตารางเรียนนะคะ เนาะ ก็จะเก็บไว้ก่อน แล้วก็ จะชอบเอาไปจัดตารางสอบพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นตัวทำการบ้านของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นที่พ่อติวไว้นะคะ แต่ว่าพ่อมาวันเสาร์ นี่ก็จะเป็นที่นอน อุ๊บชึงอืมเราก็จะมาแกะหนังยางนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ผมมันก็จะ บางทีมันเด้ง บางทีมันก็ไม่เด้งนะ แต่คราวนี้มันไม่ค่อยเด้ง นี่ตัดผมแล้วโคตรตลกเลย ก็แกะหน้าม้าด้วยนะคะ อันนี้ตัดหน้าม้านานแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ยาวนะครูก็บอกแล้วนะคะ ว่าไม่ให้ตัดหน้าม้าแล้วก็ไม่ได้ตัดใส่ตัดเพิ่มนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ของเรานะคะ ก็เพราะว่าเราจะนอนแล้วนะคะ มันเป็นเวลาตอนนี้นะคะ เป็นเวลาขอเนี่ยเอ่อสามทุ่มแล้วนะคะ เราก็จะต้องรีบนอนนะคะ เพราะพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนอีก <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ